สวัสดีครับ พบกับเดย์นะครับ กับช่อง Movie Day นะครับ ช่องของคนรักหนังและรวมพลคนรักซีรีส์ไว้ด้วยกันที่นี่นะครับอ่าวันนี้นะครับเดย์จะมาแนะนำซีรีส์ใหม่นะครับนะ ใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวนะ ก็ตอนนี้ออกมาถึงเรียกว่า หก ep แล้วนะครับ ซึ่งเดย์มานั่งไล่ดูดูดูเนี่ยตอนแรกเหมือนนิ่งๆนะครับ แต่ว่ายิ่งดูไปยิ่งรู้สึกเอ้ยติดใจและถลำลึกไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแนะนำซีรีส์ใหม่ก็คือ Record of Youth นะครับ เส้นทางดาวนะครับนะ ก็ท่านเพื่อนนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ให้เดย์ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความสนุกนะครับนะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นโรแมนติกดราม่านะครับ สู้ชีวิตนะครับกับพระเอกหนุ่มสุดหล่อของเรานะครับอ่าพักโบกอมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกรมนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้คือแบบ หล่อมากหล่อสุดๆ ขนาดเราดูเนี่ยเราตอนแรกเรารู้สึก ทำไม หน้าหวานจังเลยอย่างนี้เนี่ย ก็คือโบกอมเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่แบบมีความหวานอยู่แล้ว ขนาดเดย์เนี่ยเป็นผู้ชายกันเองเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่า หน้าสวยอ่ะ อ่า ซึ่งเรื่องนี้นะครับ พักโบกอมเนี่ยเขาก็เล่นเป็น อ่า เป็นนายแบบที่มีความฝันอยากเป็นนักแสดง จริงๆแล้วคนเราเนี่ยเป็นนายแบบเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันโก้เก๋เท่สุดๆแล้ว เพราะว่าเขาเกิดมาหน้าตาดีหล่อเหลานะครับ แต่ว่าด้วยความที่บ้านเนี่ยไม่ได้รวยนะครับ เขาก็ต่อสู้ชีวิตด้วยตนเองนะครับ ทั้งๆที่ครอบครัวก็ไม่ได้สนับสนุน และเขามีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นนักแสดงซึ่งก็มาประกบกับนางเอกนะครับ จ้ามากฝีมือนะครับ พักโซดัมนะครับ จากที่เราเห็นก็คือพาราไซนั่นเองนะครับ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็เป็นคนที่มีความฝันเหมือนกัน เธอเป็น makeup artist นะครับ ก็คือเป็นช่างแต่งหน้านะครับ แล้วก็เป็นติ่ง เปิดเรื่องมานางเอกเป็นติ่งของพระเอกนะครับ คือชอบ เห็นพระเอกเนี่ยติดตามใน ไอ จี เห็นตามตลอดนะครับ แล้วก็เรียกว่าเธอชอบแต่เธอ ไม่กล้าที่จะคุย แต่ชอบที่คนคนนี้พระเอกเนี่ยเป็นคนที่เป็นนายแบบแล้วก็สู้ชีวิตนะ ซึ่งนางเอกก็สู้ชีวิตเช่นกันเธอชอบ และในวันหนึ่งทั้งสองคนก็ได้มารู้จักกันนะครับนะจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย แต่ว่าเรื่องนี้ ดูเป็นรักสามเศร้านะ คือตัวพระเอกเนี่ยจริงอยู่ว่าบ้านเขาจนแต่เขาพักอยู่ในอาศัยแถวที่คนรวยนะครับ ที่กังนำนะ และเพื่อนของเขาเนี่ยก็คือเป็นนายแบบเช่นกันและรวย แม่นี่เรียกว่าแม่คอย take care ตลอดนะครับ แต่เขาเป็นคนดีนะ หล่อรวยมีความสามารถ ซึ่งจะเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่านะ ก็ต้องตัดสินใจว่าคนที่ทั้งดีกับเรา ทั้งหล่อด้วยและรวยด้วย กับคนที่เราชอบ แต่ว่าไม่ได้รวยแต่มีความมุ่งมั่นเนี่ย เธอจะเลือกใคร อันนี้ก็เราก็ไม่รู้นะ อืม ข้อดีของเรื่องนี้นะ มันไม่ใช่เรื่องแค่รักใสๆวัยรุ่น ไม่ได้เน้นโฟกัสเรื่องความรักอย่างเดียว ถ้าดูมาเรื่อยๆนะจะเห็นว่า love scene เนี่ยยังน้อยมาก แต่เจาะประเด็นไปถึงจิตใจนะครับ เรื่องการต่อสู้ เพราะเป็นเรื่องของครอบครัวมันคือเล่าทั้งพ่อแม่ปู่ตัวพระเอกเองพี่ชายทุกคนเนี่ย มีปัญหาในครอบครัวทั้งหมด และมีความคิดทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก เรื่องนี้มันทำให้สะท้อนถึงการที่เราอยู่แบบครอบครัวของบ้านของเราก็เหมือนกัน แต่ละคนเนี่ยมีความจำเป็นที่แตกต่างกันนะครับ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่ว่าบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไง พระเอกเนี่ยอย่างที่บอกว่าพระเอกเนี่ยอยากเป็นนักแสดงมาก แต่ว่า ถึงเขาจะมี พรสวรรค์ มีความมุ่งมั่น แต่ความที่คนเราเนี่ย จิ้งจกดังไม่รู้ได้ยินป่ะ <laughs> อันนี้อัดตอนดึกมากเลย แต่ว่าถึงเขาจะมีความสวรรค์ พรสวรรค์ความมุ่งมั่นยังไงก็ตามนะครับ ในวงการเนี้ยถ้าไม่มีพรรคพวก ไม่ได้มีเงินเนี่ย มันอยู่ยากมาก และหลายคนก็บอกเขาว่า อย่างมึงเนี่ยเป็นไม่ได้หรอกนักแสดงอะ ทำไปก็เปล่าประโยชน์ แม้แต่ตัวพ่อเขาเองนะ พ่อเขาบอกว่า เลิกไอ้ความฝันลมๆแล้งๆอ่ะเลิกได้แล้ว แล้วก็ไป เป็นทหารซะ อยู่กับความเป็นจริง ซึ่งมันสะท้อนใจเรานะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ เรามีความฝันหรือเปล่า แล้วเราโดนใครคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราหรือว่าคนอื่นญาติเพื่อนพี่น้องคนอื่นเนี่ย เขามาทำลายความฝันเราบ้างหรือเปล่า มันมีคำพูดหนึ่งที่เดย์ชอบมากเลย อย่าเชื่อ ถ้าใครบอกว่าคุณทำไม่ได้ อย่าเชื่อ ถ้าใครบอกว่าคุณเป็นไม่ได้ มีสิ่งเดียวที่จะบอกว่าคุณเป็นอะไรได้ ทำอะไรได้หรือไม่ นั่นก็คือตัวคุณเองครับ และสุดท้ายนะครับ ความฝันของพระเอก นางเอก และทุกๆคนเนี่ยจะจบแบบไหน แล้วมันก็ คือเดย์อยากให้ดูเรื่องนี้เพราะว่าเดย์อยากให้ถ้าคนที่มีความฝันเนี่ยดูไปพร้อมๆกัน เราได้ในขณะที่ในชีวิตจริงเนี่ยเราก็ต่อสู้อยู่ เราอาจจะมีการเหนื่อย การท้อ มันก็เหมือนกับพระเอกในเรื่อง ดูไปพร้อมกันและก้าวไปพร้อมกัน คิดว่าเรื่องนี้น่าจะให้อะไรกับพวกเราได้แน่ๆนะครับนะเดี๋ยวไปตามดูกันแล้ว ถ้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันสนุกลึกๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุย อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไปด้วยกันดีกว่านะครับ ให้กำลังใจพักโบกอมไปด้วยกันนะครับนะอย่าลืมกด Subscribe ให้เดย์ด้วยนะครับ และเดี๋ยวมีเรื่องอะไรสนุกๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ วันนี้เดย์ลาไปก่อน สวัสดีครับ